พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ กริ๊งกริ๊ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปพยากรณ์อากาศของนุ้ยค่ะ คนไหนที่กดแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ คอมเมนต์เข้ามา รายงานสภาพอากาศว่าของจังหวัดเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง และอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดอะไร อำเภออะไร เขียนมาบอกที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ นุ้ยปักหมุดให้แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แจ้งเข้ามาว่าให้นุ้ยปักหมุดให้ และนุ้ยต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อว่ามีใครบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาฟังพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณด้าน รับลมมรสุมของภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง อันหนึ่งพายุระดับสามโซนร้อน บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ได้ทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุระดับสี่โซนร้อนกำลังแรง ไมสักแล้ว ซึ่งคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวไปทางคาบสมุทรเกาหลีและญี่ปุ่น พายุนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชร จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จากรูปโดยรวมไม่ค่อยมีฝนค่ะ แต่เมื่อดูแต่ละอำเภอตามรูป ที่อำเภอเมือง มีฝนเล็กน้อยนะคะ ตลอดทั้งวันค่ะ ส่วนอำเภอแม่อาย มีฝนเล็กน้อย ช่วงเช้าถึงเที่ยงวันค่ะ อำเภอหางดง มีฝนเล็กน้อยเช่นกันค่ะ ช่วงหกโมงเช้าจนถึงเที่ยงวันนะคะ อำเภอสันป่าตอง ฝนเล็กน้อย ช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ และที่อำเภอสันกำแพงไม่มีฝนนะคะ จังหวัดตาก จากรูปมีฝนเล็กน้อยค่ะ ช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็น ที่อำเภอแม่ระมาดและอำเภอแม่สอดค่ะ ส่วนที่อำเภอเมืองนะคะ ไม่มีฝนค่ะ จังหวัดกำแพงเพชร โดยรวมนะคะ ไม่มีฝน ที่อำเภอขานุวรลักษบุรีนะคะ ไม่มีฝนเช่นเดียวกันค่ะ แต่พรุ่งนี้จากรูปนะคะ โดยรวมมีฝนเล็กน้อย แต่เพื่อความแม่นยำนะคะ ต้องเช็คกันอีกทีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มีฝนเล็กน้อยลักษณะปรอยๆค่ะ ที่อำเภอเกษตรวิสัยอำเภอเมืองและอำเภอสุวรรณภูมินะคะ ช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ ส่วนอำเภอโพนทองนะคะมีฝนช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นเช่นเดียวกันค่ะ จังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองไม่มีฝนค่ะ ส่วนที่อำเภอสังขะมีฝนโปรยนะคะช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นนะคะและฝนเล็กน้อยที่บ้านยางในช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นเช่นเดียวกันค่ะแต่นุ้ยไม่แน่ใจนะคะว่าบ้านยางเป็นชื่อตำบลหรือหมู่บ้านค่ะขอผู้รู้เข้ามาแจ้งนิดนึงนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะดูจากรูปไม่มีฝนค่ะแต่เมื่อดูแต่ละอำเภอนะคะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอบำเหน็จนรงค์อำเภอเกษตรสมบูรณ์และอำเภอภูเขียวค่ะช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะส่วนที่อำเภอเมืองและอำเภอแก้งคร้อมีฝนเล็กน้อยเช่นกันค่ะ ช่วงหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์โดยรวมไม่มีฝนค่ะมีเมฆบางส่วน มีฝนเล็กน้อยที่อำเภอหนองกี่อำเภอประโคนชัยระหว่างเที่ยงวันถึงหกโมงเย็นนะคะส่วนอำเภอห้วยราชมีฝนโปรยค่ะในช่วง สิบโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีอ่างทองและพระนครศรีอยุธยาค่ะ จังหวัดราชบุรีมีฝนหนักเกือบทุกอำเภอนะคะมีอำเภอดำเนินสะดวกอำเภอโพธารามและอำเภอเมืองค่ะ ช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นนะคะและที่อำเภอบ้านโป่งนะคะฝนเล็กน้อย ระหว่างเที่ยงนะคะถึงหกโมงเย็นเช่นเดียวกันค่ะ จังหวัดอ่างทองมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอวิเศษชัยชาญอำเภอโพธิ์ทองและอำเภอเมืองนะคะ ช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะจังหวัดสระแก้วนะคะจากรูปมีฝนทุกอำเภอค่ะช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นมีอำเภอเมืองอำเภอวังน้ำเย็นและอำเภออรัญญประเทศค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลาค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะ โดยรวมไม่มีฝนค่ะ แต่มีฝนที่บ้านต้นมะขามใหญ่ระหว่างเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ ส่วนที่อำเภอปะทิวนะคะ มีฝนเล็กน้อย ในช่วงบ่ายสามจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูลค่ะ จังหวัดระนองโดยรวมนะคะ ไม่มีฝนค่ะ แต่มีเมฆมาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ จังหวัดปทุมธานีนะคะ มีฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ ที่อำเภอลำลูกกาก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่พรุ่งนี้จากรูปมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ